ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันยังคงมาอยู่ในเรื่องราวของชวนชมนะคะ ซึ่งพื้นที่ 20 ไร่ของบริเวณนี้จากอดีตที่เคยเป็นสวนส้มมาเก่านะคะ สามารถที่จะพลิกผันและพัฒนาให้เป็นแหล่งผลิตชวนชมนะคะ แล้วก็มีความหลากหลายของการพัฒนาลูกไม้ใหม่มากมายทีเดียว
ก็ระยะแรกๆนี่เรารวบรวมพวกสายพันธุ์ต่างๆเข้ามาอยู่ในสวนเราเอามาพัฒนาแล้วก็หาความแปลกใหม่ในวงการนี้เขาจะรู้จักสวนหัสดีในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ดอกซ้อนขึ้นมาซึ่งทางสวนก็ได้พัฒนาเพาะแล้วก็หาสายพันธุ์แปลกๆใหม่ๆขึ้นมาตลอดเวลา
สิ่งที่เราภาคภูมิใจในแง่ของการพัฒนาตรงนี้
ดอกซ้อนที่เราพัฒนาออกมามีรูปลักษณะเหมือนคล้ายๆดอกกุหลาบที่แปลกก็คือพยายามจะสร้างสีสันและให้มันมีชั้น ซึ่งเป็นระเบียบแล้วก็ดอกแข็งแรง
แต่สิ่งที่มันยังเป็นจุดบอดอยู่ก็คือว่าทำยังไงที่จะให้กลีบดอกมันแข็งแรงขึ้นเพื่อจะได้บานทนขึ้นอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
และที่ตื่นเต้นมากคือสีมันแปลกตาไปเนี่ยมีสีอะไรบ้าง
ฮะ ก็มี สีเหลืองชัดแล้วก็สีดำค่อนข้าง
สีดำ
ฮะมันกำลังเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ต่อไปก็จะพัฒนาให้ดำสนิทโดยไม่ให้ติดสีแดงเลยอะไรเงี้ยฮะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเป้าหมายในการพัฒนาดอกชวนชม
คิดว่าจะทำให้มันมีกลิ่นด้วยครับ
โอ้โห
ถ้าทำกลิ่นหอมได้ก็จะเหมือนดอกกุหลาบ 100% แล้ว
มองความเคลื่อนไหวของกระแสถ้ามองว่าชวนชมเป็นแฟชั่นน่ะ
ก็หลายปีก่อนนี่ ชวนชมจะเป็นซื้อขายในท้องตลาดเป็นดอกชั้นเดียวอะไรอย่างนี้ฮะ จนตลาดก็เริ่มจะไม่ตอบรับแล้ว
ค่ะ
จนกระทั่งทางสวนก็ได้พัฒนาดอกซ้อนที่เหมือนดอกกุหลาบออกมาตลาดก็ยอมรับกันกว้างขวาง
ค่ะ
เรียกว่าไม่เฉพาะทั่วประเทศฮะทั่วโลกก็ว่าได้ฮะ
อืม อืมค่ะ
เราจะสังเกตว่าต่างประเทศเข้ามาสั่ง ออเดอร์กันทีไม่ใช่น้อยๆครับ
อืม
สินค้าหลักคือไม้สีเสียบยอดครับส่วนพวกไม้คอลเลคชันก็เป็นพวกโซโคทันนัมอะไรพวกนี้ฮะ
เราทำตลาดอยู่เฉพาะในประเทศไทยหรือว่าตลาดต่างประเทศเราก็ทำ
ต่างประเทศก็ทำครับกลุ่มประเทศในเอเชียก็มีครับหลายประเทศเพื่อนบ้านเรานี่ฮะแล้วก็ที่สำคัญคือทางอเมริกาเข้ามาสั่งก็จำนวนไม่น้อยฮะ
ก็คือว่าณปัจจุบันทางสวนหัสดีเองก็ยังคงเดินหน้าไม่ได้หยุดในเรื่องของการพัฒนาหาความแปลกใหม่ให้กับชวนชม